HIP ระบบรักษาความปลอดภัย ในทุกวันนี้นะคะการแชร์ข้อความรูปภาพหรือว่าวิดีโอถ้าหากทำไปโดยที่ไม่รู้กฎหมายลิขสิทธิ์ก็มีสิทธิ์อาจจะถูกฟ้องหรือว่าอาจจะต้องติดคุกหรือว่าต้องถูกปรับนะคะยิ่งวันที่ 4 สิงหาคมนี้เป็นต้นไปค่ะพรบ.ลิขสิทธิ์แก้ไขเพิ่มเติมฉบับปี 2558 ฉบับใหม่นะคะก็จะมีผลบังคับใช้ซึ่งก็จะมีความเข้มงวดทางด้านเทคโนโลยีมากขึ้นแล้วเราผู้ใช้จะต้องปฏิบัติตัวกันอย่างไรเพื่อไม่ให้ผิดกฎหมายเรื่องแบบนี้ต้องถามผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายค่ะอย่างอาจารย์ไพบูลย์อมรภิญโญเกียรติที่ปรึกษาด้านกฎหมายสมาคมผู้ผลิตข่าวออนไลน์นะคะ ตัวพรบแก้ไขเพิ่มเติม
ครับ
2558 ตัวนี้
ครับ
คือแตกต่างจากของเดิมยังไงคะ
แตกต่างก็คือจะเพิ่มเรื่องเทคโนโลยีการคุ้มครองเรื่องเทคโนโลยีเข้ามานะครับซึ่งถ้ากรณีที่งานลิขสิทธิ์ต่างๆมีการระบุ ว่างานนั้นทำโดยใคร จะต้องมีการระบุส่วนนั้นไว้ห้ามลบออกนะครับอย่างเช่นถ้ามีลายน้ำก็ห้ามลบลายน้ำออกก็คือคุ้มครองว่าการไปแคร็กเทคโนโลยีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามที่คุ้มครองลิขสิทธิ์โดยใช้วิธีการทางเทคโนโลยีตรงนี้ถือว่าผิดกฎหมาย
ซึ่งหลังจากวันที่ 4 สิงหาคมนี้การแชร์อะไรอะไรใน social network จะไม่ใช่เพียงแค่ก๊อปปี้มาแชร์กันได้อย่างง่ายๆแบบที่เราเคยทำมาแล้วนะคะการจะก๊อปปี้รูปจาก social network ทั้งหลายหรือจากเว็บอื่นๆแล้วมาแชร์ต่อต้องให้เครดิตใส่ชื่อเจ้าของรูปไว้ด้วยค่ะ
ถ้ามีเพลงมีคลิปมีภาพต่างๆที่เอามาจาก Instagram คนอื่นเอามาจาก Facebook คนอื่นหรือว่า YouTube ที่คนอื่นไปโพสต์ไว้ห้ามไปลบชื่อของเขาออกห้ามลบชื่อ Instagram User อะไรต่างๆออกถ้าลบออกตรงนั้นจะมีโทษทางแพ่งคือโทษปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือ 200,000 บาทแล้วก็มีโทษจำคุกด้วยในทางกฎหมายนะครับ
อาจารย์คะและอย่างกรณีที่บางทีเวลาคนที่แชร์ทาง Instagram โพสต์รูปลงไปนะคะแล้วก็มีข้อความอยู่ใต้ภาพหรือมุมไหนก็ตามของภาพอย่างเช่นอันนี้มีรูปภาพแล้วก็เขียนว่า Good morning เสร็จแล้วพอเขาเอาไปใช้ปรากฏว่าเขา crop ออกเขาตัดคำพูดออกเหลือแต่ภาพแบบนี้คือผิดไหมคะ
ก็ผิดครับฐานดัดแปลงซึ่งงานลิขสิทธิ์ผู้อื่นครับก็มีโทษตามกฎหมายห้ามแก้ไขเปลี่ยนแปลงส่วนหนึ่งส่วนใดของภาพหรืองานลิขสิทธิ์นั้นเลยครับในการแชร์ข้อมูลต่างๆยังคงทำได้ตามปกติเพียงแค่อ้างอิงถึงแหล่งที่มาให้ชัดเจนขึ้นทุกครั้งแค่นั้นเองแต่ถ้ามีการนำไปแสวงหากำไรเมื่อไหร่ถึงแม้จะ มีการอ้างถึงแหล่งที่มาแต่กระทบถึงเจ้าของลิขสิทธิ์แทนที่เขาจะได้รับค่าสิทธิ์จากการถ่ายคลิปหรือภาพนั้นตรงนั้นเราต้องจ่ายและยังถือเป็นความผิดตามกฎหมายอยู่ครับเพราะว่าองค์ประกอบที่จะไม่ผิดกฎหมายมี3ข้อคือ1ต้องเป็นลักษณะการติชมวิจารณ์หรือแนะนำผลงานหรือรายงานข่าวข้อที่2คืออ้างอิงถึงแหล่งที่มาข้อที่3คือไม่แสวงหากำไรต้องมีครบทั้ง3ข้อ ถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่งไปก็ถ้าตามกฎหมายก็ถือว่าผิดลิขสิทธิ์
เรื่องนี้ใกล้ตัวมากนะคะยังมีรายละเอียดในเรื่องของการใช้คลิปจาก YouTube และการใช้บทความหรือว่ารูปภาพจากต่างประเทศใช้ยังไงให้ถูกต้องติดตามต่อในตอนหน้านะคะ